สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องของการหยุดวิตามินอาหารเสริมก่อนมาทำศัลยกรรมนะคะ ก็ ที่หมอโพสต์หน้าเพจไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการหยุดวิตามินอาหารเสริมหลายๆคนอ่านแล้วก็ยังจะมีข้อสงสัยอยู่นะคะว่า ตัวไหนที่จะต้อง หยุดนานเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหมอจะสรุปให้คร่าวๆดังนี้เลยนะคะ ในกลุ่มวิตามิน อี น้ำมันปลา น้ำมันตับปลา น้ำมันสน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นซอฟต์เจล ที่เป็นเจลสีเหลืองๆนะคะ ให้หยุดสักสอง สองเดือนนะคะ ก่อนมาทำศัลยกรรมนะคะ อ่า เพราะว่าพวกนี้นะคะ จะมีฤทธิ์ทำให้เลือดหยุดยากได้นะคะ โดยเฉพาะวิตามิน อี นะคะ น้ำมันปลานะคะ แต่ในคนอื่น ในคน ในส่วนตัวอื่นนะคะ เช่น วิตามินซี วิตามินบี นะคะ พวกนี้ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเลือดหยุดยากนะคะ แต่ถ้าหยุดได้ก็หยุดมาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะถ้ามันไม่จำเป็นอะไรเราก็ เราก็หยุดไปก่อน แต่ไม่จำเป็นต้องหยุดให้ครบสองเดือนนะคะ ในส่วนของ ยานะคะ ถ้าเกิดใครกินพวกแอสไพริน หรือว่าวาฟารินนะคะ พวกเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด พวกที่ทำให้ อ่า เป็นพวกต้านเกล็ดเลือด หรือว่าพวก อ่า ต้านการคลอตของเลือดนะคะ อันนี้จะต้องปรึกษาหมอที่รักษาอยู่ก่อนนะคะ ว่าสามารถหยุดได้หรือเปล่าก่อนมาทำศัลยกรรม ซึ่งถ้าหยุดหมอก็ให้หยุดแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์พอนะคะ เพราะว่ายาพวกนี้ก็คือสามารถที่จะขับออก จากร่างกายได้เมื่อหยุดประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ส่วนยาที่ไม่ต้องหยุดนะคะ ได้แก่ ยาคุม ยาเบาหวาน ยาความดัน นะคะ ส่วนยาตัวอื่นๆก็คือถามมาจากถามหมอก่อนนะคะ ส่วนบางคนกินยากลุ่มต้านเศร้านะคะ ยากลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ ยาต้านเศร้านะคะ พวกนี้ ถ้าอ่านดูเนี่ย ใน ในเอกสารของยาเนี่ย ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับการทำให้เลือดหยุดยากได้ แต่ว่ายาพวกนี้คือเราหยุดเท่าที่จำเป็น เราไม่ต้องหยุดนานสองเดือนนะคะ เพราะว่ายาพวกนี้หลังจากหยุดแล้วเนี่ย ก็คือมัน ร่างกายเราสามารถที่จะขับออกจากทางร่างกายได้ สรุปนะคะว่าที่ต้องหยุดสองเดือนนะคะ ก็คือ วิตามิน อี นะคะ แล้วก็ อาหารเสริมต่างๆที่มีส่วนประกอบของวิตามิน อี ซึ่งคอลลาเจนนะคะ ก็มักจะมีส่วนประกอบของวิตามิน อี นะคะ แล้วก็พวกน้ำมันปลา น้ำมันตับปลานะคะ ส่วนคนที่กินมาไม่นานนะคะ เช่นอาจจะเพิ่งเริ่มกินมาได้แค่เดือน สองเดือนนะคะ เคส เคสที่กินมาไม่นาน อาจจะหยุดแค่หนึ่งเดือนก็พอค่ะ แต่เคสที่กินมานานนะคะ กินติดต่อกันหลายเดือนนะคะ อันนี้ต้องหยุดสองเดือนนะคะ ค่ะ ก็ที่หมอมาแจ้งอย่างนี้ก็คือเป็น เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวอ่านโพสต์หมอเราจะเข้าใจว่ากินวิตามินทุกตัวต้องหยุดอย่างน้อยสองเดือน แล้วก็ทำให้เลยวันหยุดของเราไป เลยวันนัดของเราไปเนี่ย ก็ไม่จำเป็นไม่ใช่ทุกตัวนะคะ เพราะว่าวิตามินซีนะคะ วิตามินซี วิตามินบี ไม่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดนะคะ แล้วก็พวกซิงค์กับไบโอตินนะคะ ซิงค์กับไบโอตินก็สามารถที่จะกินได้ ไม่ จริงๆก็ไม่ค่อยเกี่ยว แต่ว่าถ้าหยุดได้ก็หยุด แต่ว่าไม่ต้องหยุดสองเดือน คือถ้าหยุดไม่ถึงสองเดือนก็ไม่เป็นไร สรุปว่าที่หมอ รู้สึกว่าสำคัญแล้วก็ซีเรียสจริงๆก็คือวิตามินอีนะคะ กับพวกน้ำมันปลา นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้หมอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ